มาคลุกเคล้าร่วมกันนะครับมาดูวิธีการทำงานนะครับว่าทำยังไงให้เราทำงานสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเทคนิคในการทำงานเพื่อสะดวกและรวดเร็วในส่วนของสารปรับปรุงดินหลายๆอย่าง ที่อยู่ในถุงนั้นเราสามารถที่จะตัก มารวมกันอยู่ในถุงเดียวกันโดยใช้ถุงพลาสติกนะครับ ตักมาอย่างละหนึ่งชาม ยิปซัม โดโลไมต์ ซิลิคอน นะครับและสารปรับปรุงดินตัวอื่นมารวมกันในลักษณะอย่างนี้มันก็จะสะดวกและรวดเร็วทำให้เราไม่หลงลืมและก็ปุ๋ยเคมีก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็ตักแล้วก็หว่านกระจาย บริเวณด้านหน้าส่วนที่เป็นสีเขียวๆเป็นแผ่นลักษณะนี้อันนี้ก็คือขี้แดดนาเกลือขี้แดดนาเกลือนั้นในส่วนที่เราต้องการก็คือจุลินทรีย์ทั้งน้ำจืดน้ำเค็มและก็น้ำกร่อย ซึ่งเราเรียกว่าจุลินทรีย์สามน้ำพร้อมเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาสิ่งเหล่านี้หว่านโดยทั่วบริเวณด้านหน้าท่านไม่จำเป็นต้อง ทำเลียนแบบผมหรือให้เหมือนผมนะครับท่าน ก็สามารถที่จะออกแบบวิธีการทำได้เลยตามที่ท่านเห็นสะดวกว่ามีสารบางตัวที่เราไม่มี ขาดไปก็ไม่ต้องวิตกกังวลมีอะไรใช้อันนั้นไม่มีก็ตัดออกไปแค่เมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับในส่วนของแห้งหมดเรียบร้อยแล้วเราจึงผสม น้ำหมักชีวภาพ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เกิดการหมักหลังจากที่การหมักเกิดขึ้นแล้วเราสังเกตดูก็คือเมื่อเรานำฝ่ามือหรือหลังมือไปแตะมันก็จะ อุ่นๆ และก็สองสามวันมันก็จะมีราสีขาวเมื่อบรรจุกระสอบแล้ว เราจะต้องรอบ่มจนหายร้อนนะนำไปใช้ได้เลย กับไม้ผลไม้กินใบ หรืออื่นๆก็ได้ไอ้ที่ทำอย่างนี้ก็เพื่อปรับปรุงดินที่เสื่อมคุณภาพนั้นให้มีคุณภาพดีดังเดิม ตราบใดที่ดินของเรา ยังเสื่อมคุณภาพนะครับดินของเรายังป่วยอยู่ ก็จะทำให้พืชของเราที่ปลูกนั้นไม่เจริญเติบโตเมื่อเราหวังผลว่าพืชผลของเราจะดกจะดีควรใส่ใจ การปรับปรุงดินเป็นสำคัญก่อนนะครับส่วนการเจริญเติบโตของพืชนั้นมันเป็นผลพลอยได้ที่จะตามมานั่นเองสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับสภาพภูมิประเทศพืชที่ท่านปลูกและก็สภาพดินของท่าน